มาแล้วครับท่านผู้ชม เสียงเขียงลั่นอีกแล้ว ผมดีใจมาก นึกว่าจะได้กินลาบจีน ที่ไหนได้ คุณหญิงแม่บอก อ่ะ เอาไปเลยวันนี้ ซ่าเขียว ดูสิ เขียวอุ้มตุ้มพุ่มไสวกันเลยทีเดียว หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่านี่คือผักอะไร มันคือผัก fish vegetables หรือที่ทางสเปนเขาเรียกว่าผักกุมปา ผักพวกนี้เรามักจะเห็นมันแมนออกตามไรซ์เฟลด์หรือว่าทุ่งนา วิธีการซ่า fish vegetable นั้นก็ง่ายๆ ครับ นำ fish vegetable ของเราไปต้มให้สุก แล้วก็เอามาลาบให้เหลียก เคี่ยงซ่าของเราก็จะมีข่า เกีย หอมเตียม มะแข่น และก็โมโนโซเดียมกลูตาเมต ตำจนเหลียกแล้วควัดใส่ซาม อุ่ยด้วยพริกผง กนสูนให้เข้ากัน ถ้าเรากนไปสักจำล่ำแล้วดูเหมือนจะไม่จับพริกจับเกีย ก็เอามาใส่ครกซวกอีกทีเพื่อไม่ให้เครื่องปรุงค่อน ซวกจนหนำใจแล้วควัดปิ๊กกลับมาใส่ซามเหมือนเดิม แล้วก็ทำการซอยพาสลีย์ป้อม พาสลีย์หอม ตั้งหม้อขางเติมน้ำมันเพื่อจะทำการโซ้ เพิ่มเท็กเจอร์ในการเคี้ยวด้วยการใส่พ็อกทรีฟอร์ หรือว่าหมูสามชั้น เมื่อเราจืนพ็อกทรีฟอร์ของเราสุกได้ที่แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป หลังจากนั้นก็ถอกซ่าผัก fish vegetable ของเราลงไปโซ้ แล้วก็กนสูนกับพ็อกทรีฟอร์ แล้วก็อุ่ยด้วยใบพาสลีย์ป้อม พาสลีย์หอม การโซ้น้ำมันนั้นจะเพิ่มความหอมให้กับซ่าผักของเรา ตั้งเข้าฮูดังจาดๆ เลยครับ เป็นอันเสร็จครับ เวลคัมสติ๊กกี้ไรซ์ มากุ้ยได้เลยจ้า